การบันทึกรายการค้า วันที่ 13 มกรา แจกค่าอบรมโปรแกรมบัญชีให้กับบริษัทเบเยอร์จำกัด เป็นเงินสด 10,000 บาท บวกแวต 7% ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่ 3000 ทำการหักภาษี ณ ที่จ่ายตามมาตรา 3 เตระสะ หักภาษีในอัตรา 3% เข้าที่โปรแกรมค่ะ เลือกระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ คลิกปุ่ม Workflow ค่ะ เข้าที่ใบสั่งซื้อ PO ค่ะ ขอโทษค่ะ กด Cancel ค่ะ เลือกที่ Invoice บริการค่ะ เลือก 2.1 ซื้อสดค่ะ หน้าจอจะขึ้นใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินค่ะ เล่มเอกสาร 0001 คลิกปุ่มโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่ปล่อยให้โปรแกรม running ให้นะคะ เลขที่อ้างอิงคือ 3,000 ค่ะ มาที่วันที่เอกสารค่ะ วันที่เอกสารคือ 13/01/58 ค่ะ เดือนปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็นกดโอเคค่ะ ผู้ขายใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกบริษัทเบเยอร์จำกัดรหัส S-04 ค่ะ กดเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้ 0 บาท กดโอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายในรายงานภาษีกด Yes ค่ะ มาที่คอลัมน์ T ค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกรหัส 3 นะคะ บริการค่ะ ชื่อสินค้าค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เข้าโปรแกรม Modify นะคะ กดเพิ่มค่ะ ขอโทษค่ะ กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ กดเลือกค่ะ มาที่ช่องจำนวนค่ะ ใส่ 1 ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับกดโอเคค่ะ ราคาคือตามที่โจทย์บอกค่ะ 10,000 บาทค่ะ โปรแกรมจะขึ้นระบุราคาสินค้าและอัตราแลกเปลี่ยน กดโอเคค่ะ มาที่ด้านล่างนะคะ บันทึกภาษีหักณที่จ่าย เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ มาที่ช่องเลขที่อ้างอิงค่ะ ใส่ 3,000 ค่ะ กด Enter ค่ะ มาที่ช่องเงื่อนไขการหักภาษีค่ะ ใส่ 1 ค่ะ หักณที่จ่ายตามมาตราใส่ 1 ค่ะ มาที่ประเภทเงินได้ค่ะ คีย์ว่าค่าจ้าง Modify ค่ะ เสร็จแล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เอาขอโทษค่ะ กด Cancel ค่ะ อัตราภาษี 3% ใส่ 3 ค่ะ เสร็จแล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เสร็จแล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ หน้าจอจะขึ้นลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ กด F10 บันทึกค่ะ กด No ค่ะ กด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ กด Escape ค่ะ กด Cancel ค่ะ เราจะเข้ามาแก้ไขข้อมูลที่ระบบบริหารนะคะ เข้ามาที่ฐานข้อมูลค่ะ กดที่เพิ่มและแก้ไขรายชื่อสินค้าและวัตถุดิบค่ะ คลิกที่ค่าบริการ Modify โปรแกรมค่ะ กดแก้ไขค่ะ เราจะทำการจับคู่บัญชีนะคะ บัญชีซื้อสดค่ะ พิมพ์คำว่าค่าจ้างและบริการค่ะ รหัสคือ 512002 กดเลือกค่ะ บัญชีซื้อเชือกก็พิมพ์รหัสไปเลยนะคะ 512002 กด Enter ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ยังไม่ระบุผู้จำหน่าย BOI หรือผู้จำหน่ายนั้น Non VOI ต้องการเซฟกด Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ แล้วเข้าไปแก้ไขข้อมูลที่ระบบซื้อค่ะ คลิกปุ่ม Workflow ค่ะ คลิกที่ Invoice บริการซื้อสดค่ะ คลิกโอเคค่ะ กด F2 แก้ไขค่ะ เราจะทำแก้ไขโดยการลบศูนย์ออกตรงเลขที่อ้างอิง1ตัวแล้วใส่เพิ่มไปใหม่นะคะ แล้วกด F10 บันทึกค่ะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่การลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ กด F10 บันทึกค่ะ กด No ค่ะ แล้วกด Escape เพื่อออกค่ะ การบันทึกเสร็จแล้วนะคะ